เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่แอนเนี่ยไปดูอดีตตำรวจเกษียณครับซึ่งต้องบอกว่าพกปืนเก้ามมครับคุณผู้ชมครับ
อืม
บุกเข้าจ่อยิงอดีตเมียครับอายุเจ็ดสิบปีเกือบเจ็ดสิบปีเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตครับยี่สิบกว่านัดนะฮะก่อนระเบิดหัวตัวเองครับปิดชีพตามไปโอ้ตามตกไปตามกันน่าเศร้ามากจะเป็นกรณีอะไรเดี๋ยวไปดูไปตามมาเลยฮะคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายเมื่อวานนะครับของวันที่หนึ่งสิงหาครับคุณผู้ชมครับตำรวจสภ.ย่านตาขาวจังหวัดตรังนะฮะได้รับแจ้งเหตุว่ามีอดีตสามียิงภรรยาเสียชีวิตครับโดยผู้ก่อเหตุเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
อาอายุหกสิบเก้าปีแล้วเป็นตำรวจวัยเกษียณนะฮะ ซึ่งผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่ภายในบ้านเลขที่สองร้อยห้าสิบหมู่เจ็ดนะครับ บ้านทับจากตำบลทุ่งกระ ทุ่งกระบือครับหลังรับแจ้งจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกภูลศักดิ์ เส่งแซ่นะครับผู้กำกับการสภ.ย่านตาขาวเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานภูธรจังหวัดตรังแพทย์เวรนะครับโรงพยาบาลย่านตาขาวหน่วยกู้ภัยสว่างภักดีครับมารุดที่เกิดเหตุครับซึ่งต้องบอกว่าตรวจสอบพบว่าเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับมีประตูบ้านมีเขาเรียกว่าถูกล็อกไว้แน่นหนามีแม่กุญแจเนี่ย ล็อกไว้นะครับตำรวจมองรอดผ่านช่องไปนะครับเห็นร้อยตำรวจโทสมโชค ขอสงวนนามสกุลนะฮะอายุหกสิบเก้าปีแล้วนะครับอดีตตำรวจเกษียณราชการอายุราชการนะฮะถือปืนนะครับอาวุธวนเวียนอยู่ภายในบ้าน
ค่ะ
พลตำรวจเอกภูลศักดิ์ก็เลยพร้อมชุดสืบนะฮะได้พยายามพูดจาพูดคุยตะโกนไปแล้วนะฮะด้วยโทรโข่งนะครับก็อยากให้เอาวางอาวุธลงนะฮะอย่าได้ใช้อาวุธกันเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายไปยิ่งกว่านี้แต่ในจังหวะนั้นครับผู้ก่อเหตุตะโกนออกมาบอกออกมาว่าผมพกกระสุนไว้สองแม็กนะครับ
อืม
และหลังจากนั้นครับก็จะได้ยิงปืนเสียงดังขึ้นมาหนึ่งนัดเจ้าหน้าที่จึงถอยล่นออกมาครับพร้อมกับประสานชุดปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษหนุมานตรังนะฮะเข้ารวบเคลียร์พื้นที่ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการพังประตูเข้าไปครับเมื่อเปิดประตูออกมาบนแคร่ไม้สักหลังประตูพบร่างของ ท่านสมโชคนี่แหละฮะของนายสมโชคนี่แหละฮะใช้อาวุธปืนพกสั้นชนิดออโต้
ค่ะ
automatic ยี่ห้อ Sig Sauer นะฮะ ขนาดเก้ามมยิงเข้าขมับขวาไปแล้วเสียชีวิต
อืม
นะฮะหลังจากที่นอนเสียชีวิตบนแคร่ไม้อาวุธปืนวางอยู่ใกล้ตัวครับตรวจสอบบริเวณประตูหน้าห้องนอนพบรอยคราบเลือดเป็นทางยาวภายในห้องพบร่างนางสมคิดอายุเจ็ดสิบปีอดีตภรรยาครับ ต้องนั่งอ อดีตภรรยาผู้ก่อเหตุ บนพื้นกระเบื้องพิง ถูกยิงด้วยอาวุธนะฮะ ถูกยิงด้วยอาวุธตามร่างกายรวมสิบหกนัดโอ้โหรัวเต็มแม็กเลย
ค่ะ
ยิงภรรยาเสียชีวิตแล้วก็มายิงตัวเองเสียชีวิตด้วยเดี๋ยวมีเสียงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านกันครับ
อืม
ไม่มีเสียงก็เจรจาอยู่พักหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์เข้าไป โทรศัพท์เข้าไปหาปรากฏว่าแกก็ไม่รับ ไม่รับทีนี้ก็เห็นแกเงียบไปก็เลย พอดีทางสารวัตร เนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนคนขอความช่วยเหลือก็เลยเราก็เลยตัดสินใจเข้าไปดู พอเข้าไปไปถึงมองตรงกระจกเห็นแกนอนนิ่งอยู่เห็นแกนั่งนิ่งอยู่ อ่าก็เลย ตัดสินใจรอชุด ปฏิบัติการพิเศษเข้ามาเคลียร์พื้นที่พี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนที่เสียงปืนดังครั้งแรกเนี่ยน่าจะใกล้ๆเคียงกันใกล้เคียงกันคนเรียกแกพยายามจะเจรจาแต่ว่าแกไม่ตอบ อ่า อ๋อน่าจะเกิดจากคือแกเนี่ยเพิ่งเลิกกับภรรยาได้ประมาณเดือนหนึ่ง ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เมียแกก็ไปอยู่บ้านญาติที่ทุ่งสง นะครับทราบจากพยานว่าเพิ่งกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ได้สามวันเอง แล้วก็มามีเหตุ ประเด็นก็อาจจะเป็นอาจจะยังยังห่วงยังห่วงอยู่ ประมาณนั้น ส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นอดีตตำรวจเกษียณมาหลายปีแล้วอายุ
อืม
เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีเคยมีสามีเคยมีภรรยากันมาอยู่แล้วแล้วก็มาอยู่ใช้ชีวิตอยู่กินด้วยกันอยู่กินด้วยกันกว่าสิบปีแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็จนมาขอหย่าจนภรรยาขอหย่าขอเงินค่าเงินค่าหย่า
อืม
ก็หนีไปอยู่บ้านญาติที่ต่างจังหวัดแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยแค่สามวัน
ค่ะ อืม
ก็เกิดเหตุนี้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นมาต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อ้าว
อะ